ทำไมเครื่องจักรเก่าตัวหนึ่งถึงทำให้วิศวกรทั้งโรงงานต้องยอมจำนน ผู้หญิงเก็บของเก่าที่ไม่มีใครสนใจทำไมเธอถึงรู้ความลับที่ไม่มีวิศวกรคนไหนกล้าพูด และทำไม เมื่อเครื่องจักรหยุดทำงานเธอจึงกลับมาทุกครั้ง ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า ขอให้ดูจนจบ เพราะนี่คือความจริงที่ไม่มีใครกล้าสัมผัส เรื่องราวของเธอกับเครื่องจักรที่ไม่มีวันหยุดและเงาที่ตามหลอกหลอนทุกคืน พร้อมหรือยังที่จะฟังความลับที่จะทำให้คุณไม่กล้าปิดเครื่องอีกเลย ภายในโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรขนาดใหญ่ เสียงเครื่องยนต์และเสียงโลหะกระทบกันก้องไปทั่ว กลุ่มวิศวกรหนุ่มสวมชุดห้องแลบสีขาวกว่า50 คน ยืนล้อมรอบเครื่องจักรตัวหนึ่งที่หยุดทำงานกระทันหัน พวกเขาพยายามกันมาหลายชั่วโมง ไขน็อตถอดสายตรวจวงจร แต่เครื่องก็ยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิม เหงื่อไหลอาบใบหน้าของหัวหน้าวิศวกร เขาหันไปมองทีมงานด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเครียด กลิ่นเหล็กไม่จางๆลอยปะปนในอากาศ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าคู่หนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดของโรงงาน หญิงวัยกลางคนผิวคล้ำผมเกรียนสวมเสื้อผ้าขาดขาด ลากรถเข็นเก็บของเก่ามาหยุดอยู่หน้ากลุ่มวิศวกร เธอกวาดตามองพวกเขาทีละคน ก่อนจะหยุดที่เครื่องจักรตัวนั้น แววตาแหลมคมเหมือนมองทะลุเข้าไปข้างใน ทุกคนมองเธอด้วยสายตาสงสัย บางคนแอบหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครคิดว่าเธอจะรู้เรื่องเครื่องจักร แต่เธอกลับเดินตรงไปที่เครื่อง วางถุงเครื่องมือเก่าๆลงบนพื้น มือหยาบกร้านเปิดฝาครอบเครื่องอย่างเบามือ เสียงโลหะเสียดสีดังแผ่วๆ กลิ่นน้ำมันเก่าคละคลุ้งในอากาศ เธอมองเข้าไปข้างในเครื่องด้วยสายตานิ่งสงบ มือของเธอค่อยๆเอื้อมไปแตะสายไฟเส้นหนึ่ง ขยับมันเล็กน้อยแล้วใช้คีมหนีบแน่นอีกครั้ง เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนจับจ้องไปที่เธออย่างไม่เชื่อสายตา แม้แต่หัวหน้าวิศวกรยังยืนนิ่งราวกับรูปปั้น เธอหยิบประแจขึ้นมา ขันสกรูตัวเล็กๆที่แทบมองไม่เห็น นิ้วมือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่กลับแม่นยำจนผิดคาด พอเธอขันเสร็จเธอก็หันไปมองปลั๊กไฟ สายตาเธอคมกริบราวกับมีด แล้วเธอก็กดสวิตช์ เครื่องจักรที่นิ่งสนิทมาตลอดทั้งวัน เริ่มสั่นไหวเสียงมอเตอร์ดังครืดขึ้นมา ทั้งโรงงานเงียบสนิทราวกับเวลาหยุดเดิน หญิงวัย52 ปีเหยียดกายขึ้น หันไปมองวิศวกรหนุ่มทั้งหลาย รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เสียงเดียวที่ได้ยินมีแค่เสียงเครื่องจักรที่กำลังทำงานต่อไป หัวหน้าวิศวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น เหงื่อเย็นไหลซึมเต็มหน้าผาก เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอ สายตายังไม่ละจากเครื่องจักรที่กลับมาทำงานราวกับปาฏิหาริย์ คุณทำได้ยังไง เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนฝันไป เสียงวิศวกรคนอื่นเริ่มซุบซิบกันเป็นระลอก บ้างก็ตาเบิกโพลงบ้างก็อ้าปากค้างเหมือนเห็นผี หญิงเก็บของเก่าเช็ดมือกับผ้าขี้ริ้วเก่าๆ ก่อนจะหันไปสบตาหัวหน้าวิศวกร รอยยิ้มของเธอเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เครื่องรุ่นนี้สายไฟมันมักจะหลวมตรงขั้วต่อ เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่น ถ้าไม่ได้ขันยึดตรงจุดนี้แรงดันจะตกเครื่องจะดับเสมอ หัวหน้าวิศวกรขมวดคิ้วแน่น นั่นเป็นจุดที่ทีมเขาตรวจไปแล้วหลายรอบ แต่กลับไม่มีใครสังเกต หญิงคนนั้นก้มเก็บเครื่องมือเข้าถุง ขณะที่ทุกสายตายังคงจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา เธอเดินลากรถเข็นเก่าของเธอผ่านฝูงวิศวกร เสียงล้อรถเสียดสีกับพื้นซีเมนต์ดังก้องในความเงียบสงัด หัวหน้าวิศวกรรู้สึกเหมือนมีก้อนหินกดทับที่อก จู่ๆเขาก็โพล่งถาม คุณเคยเป็นช่างเครื่องมาก่อนหรือเปล่า หญิงคนนั้นหยุดเดิน ไม่หันกลับมา แต่พูดด้วยเสียงเย็นชา ฉันเคยเป็นหัวหน้าช่างของโรงงานนี้เมื่อ30 ปีก่อน หัวใจของหัวหน้าวิศวกรแทบหยุดเต้น เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นในกลุ่มวิศวกร บางคนมองหน้ากันบางคนทำท่าจะถามต่อ แต่หญิงคนนั้น เดินจากไปอย่างเงียบๆ ทิ้งไว้เพียงคำพูดกับรอยยิ้มอันเย็นเยือก หัวหน้าวิศวกรมองเธอหายลับไปในความมืดของโกดัง หัวใจเต้นแรงราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย เขาไม่เคยได้ยินชื่อเธอมาก่อน แต่ความจริงที่ได้ยินกลับทำให้เขาขนลุกเกรียวไปทั้งตัว ราวกับโรงงานแห่งนี้ ยังคงมีใครบางคนที่ไม่มีใครเคยลืม ใครบางคนที่ไม่ใช่เพียงแค่แม่เก็บของเก่า เสียงเครื่องจักรยังคงคำรามก้องไปทั่วโรงงาน แต่หัวใจของวิศวกรทั้ง50คนกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงเครื่อง พวกเขายืนนิ่งอยู่กับที่ บางคนยังจ้องไปที่ประตูทางออกที่หญิงคนนั้นเพิ่งเดินจากไป หัวหน้าวิศวกรหันไปมองลูกทีม แต่ละคนมีสีหน้าแตกต่างกันไป ทั้งตกใจทั้งอับอายและทั้งงุนงง เขาสูดหายใจเข้าลึก พยายามรวบรวมสติ แล้วเดินตรงไปที่เครื่องจักร มือสั่นเล็กน้อยขณะเปิดฝาครอบออกอีกครั้ง เขาเพ่งมองสายไฟเส้นที่เธอแตะต้อง มันถูกขันแน่นหนาจริงๆอย่างที่เธอว่า แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกขนลุก คือรอยขีดเล็กๆบนขั้วสายไฟ เหมือนมีคนจับมันไว้บ่อยครั้ง เขาหันไปถามวิศวกรข้างๆด้วยเสียงเบา ใครเคยซ่อมเครื่องนี้บ้างก่อนหน้านี้ วิศวกรหนุ่มส่ายหน้า ทุกคนต่างตอบเหมือนกัน ไม่มีครับพวกเรายังไม่เคยแตะต้องเครื่องนี้เลย หัวหน้าวิศวกรเม้มปากแน่น ความรู้สึกเย็นวาบแผ่ซ่านไปทั่วสันหลัง เขาจ้องมองเครื่องจักรที่กำลังทำงานต่อไปอย่างราบรื่น แล้วคำพูดของหญิงคนนั้นก็ดังก้องขึ้นมาในหัว ฉันเคยเป็นหัวหน้าช่างของโรงงานนี้เมื่อ30 ปีก่อน เขารีบเดินไปหยิบแฟ้มประวัติพนักงานเก่า มือของเขาสั่นเทาขณะเปิดแฟ้ม ชื่อของหัวหน้าช่างเมื่อ30 ปีก่อน ตรงนั้น มีแค่กระดาษแผ่นเดียว เป็นรายชื่อพนักงานที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในโรงงาน ชื่อแรกในรายชื่อ คือชื่อของผู้หญิงคนนั้น ภาพถ่ายขาวดำติดอยู่ข้างชื่อ ใบหน้าเหมือนกับหญิงเก็บของเก่าที่เขาเพิ่งเห็นกับตา หัวใจของหัวหน้าวิศวกรกระตุกกูบ มือเย็นเฉียบเหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง เขากำแฟ้มไว้แน่นขณะที่ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ เสียงเครื่องจักรทำงานก้องกังวานรอบตัว แต่ในใจเขากลับเงียบงัน เย็นเยือกราวกับตกอยู่ในห้องเย็นที่ไร้ชีวิต หญิงคนนั้น ไม่มีทางอยู่ตรงนี้ได้ เธอเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ30 ปีก่อน หัวหน้าวิศวกรแน่นิ่ง สายตาจ้องไปที่ภาพถ่ายเก่าในแฟ้ม ใบหน้าของหญิงคนนั้นในรูป เหมือนกับที่เขาเห็นเมื่อครู่ราวกับถอดแบบกัน ลมหายใจของเขาติดขัด บรรยากาศรอบตัวพลันเย็นเฉียบ แสงไฟในโรงงานกระพริบวูบวาบ ราวกับบางอย่างกำลังเคลื่อนผ่าน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินข้างเครื่องจักร เขาหันขวับไป หัวใจแทบหลุดออกจากอก หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม ห่างจากเขาไม่กี่ก้าว สายตาเย็นเยือกสบมองตรงมาที่เขา ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ เสียงแหบแห้งเอ่ยเบาๆ อย่าปล่อยให้เครื่องนี้หยุดอีก หัวหน้าวิศวกรขยับถอยหลัง แต่ขาเหมือนแข็งจนขยับไม่ได้ เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วหลัง หญิงคนนั้นยืนนิ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆที่มุมปาก แววตานิ่งสงบแต่กลับทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั้งร่าง เธอเอื้อมมือไปแตะเครื่องจักรอีกครั้ง ปลายนิ้วผอมแห้งแตะเบาๆที่ตัวเครื่อง เสียงมอเตอร์เครื่องจักรดังขึ้นถี่ยิบ เหมือนแรงไฟถูกกระตุ้นจนเกินขีดจำกัด หัวหน้าวิศวกรตาเบิกโพลง เขาเห็นประกายไฟแลบวาบจากสายไฟภายใน กลิ่นโลหะไม่แผ่กระจายไปทั่วโรงงาน หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แสงไฟจากหลอดเหนือศีรษะกระพริบติดๆดับๆเธอค่อยๆหันหลังกลับ ลากรถเข็นของเก่าเคลื่อนหายเข้าไปในเงามืดของโกดัง หัวหน้าวิศวกรทรุดตัวลงกับพื้น เสียงในโรงงานเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจหอบหนักของเขา ทีมวิศวกรคนอื่นๆวิ่งกรูเข้ามา แต่ไม่มีใครเห็นหญิงคนนั้นอีกแล้ว ในมือของเขา แฟ้มประวัติหลุดร่วงลงบนพื้น กระดาษแผ่นนั้นเปิดออก เผยให้เห็นข้อความท้ายสุดที่เขาไม่ทันสังเกตมาก่อน เสียชีวิตจากการถูกเครื่องจักรดูดร่าง ในขณะซ่อมแซมเครื่อง วันที่ ตรงกับวันเดียวกับวันนี้ ครบ30 ปีพอดี หัวหน้าวิศวกรมองตัวอักษรบนกระดาษ หัวใจเต้นแรงแทบทะลุอก นิ้วของเขาสั่นขณะเลื่อนสัมผัสไปบนวันที่จดบันทึกไว้ 16 กรกฎาคม วันที่เธอเสียชีวิต และวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม ความเย็นเยือกไหลผ่านกระดูกสันหลัง เขาหันไปมองเครื่องจักรที่ยังคงทำงานเสียงดัง แต่ตอนนี้เสียงของมันฟังดูแปลกไป เสียงเหมือนคนหายใจ เสียงเหมือนใครบางคนกำลังร้องครวญครางจากภายในเครื่อง เขาลุกพรวดขึ้นทันที วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาถามด้วยสีหน้าตื่น หัวหน้าครับเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าวิศวกรไม่ตอบ แต่รีบวิ่งตรงไปที่เครื่องจักร เขาแนบหูลงกับฝาครอบเหล็ก เสียงนั้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าปล่อยให้เครื่องนี้หยุดอีก เขาผลัดตัวออกอย่างตกใจ หันขวับไปมองรอบๆ แต่มันเงียบสงัด แสงไฟยังคงกระพริบวูบวาบ ราวกับโรงงานทั้งโรงกำลังถูกจับจ้องด้วยสายตาที่มองไม่เห็น หัวหน้าวิศวกรรู้สึกได้ถึงเงาที่เคลื่อนไหวตรงมุมห้อง เงาร่างเลือนรางของหญิงคนนั้น กำลังยืนมองมาทางเขา เธอไม่ได้ยิ้ม แต่สายตานั้น เย็นชาแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยคำสั่ง เขารู้ทันที เครื่องจักรนี้ เป็นเหมือนสิ่งที่กักขังวิญญาณของเธอ เธอไม่ต้องการให้มันหยุด เพราะถ้าเครื่องหยุด เธอจะกลับมา หัวหน้าวิศวกรยืนนิ่ง จ้องมองเครื่องจักรที่สั่นไหวต่อหน้าต่อตา มือทั้งสองเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครในโรงงานพูดอะไร เพราะทุกคนเริ่มเห็นสิ่งเดียวกัน เงาร่างของหญิงเก็บของเก่า ยืนเคียงข้างเครื่องจักรไม่ไปไหน โรงงานทั้งโรง จึงไม่มีใครกล้าปิดเครื่องนี้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้น เครื่องจักรตัวนั้นก็ทำงานต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีการหยุดพัก ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะปิดสวิตช์ หัวหน้าวิศวกรสั่งติดตั้งระบบสำรองไฟ จ้างพนักงานเฝ้าเครื่องแบบไม่ให้ห่างตลอดทั้งวันทั้งคืน ทุกคนต่างเชื่อ หากเครื่องหยุดเมื่อใด เธอจะกลับมา เสียงเล่าลือกระจายไปทั่วโรงงาน คนงานเริ่มกระซิบกันหลังเลิกกะ บางคนอ้างว่าเคยเห็นเธอเดินอยู่ริมสายพาน ในขณะที่บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหูตอนเผลอหลับ ทุกคืน หัวหน้าวิศวกรจะเดินมาตรวจเครื่องด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน แม้แต่วันที่ฝนตกฟ้าร้อง เขาก็ยังไม่กล้าให้เครื่องหยุด เขาจ้องหน้าปัดวัดแรงดันทุกครั้งที่เดินผ่าน เฝ้าฟังเสียงเครื่องจักรเหมือนเป็นเสียงหัวใจของเขาเอง และทุกครั้ง เขามักจะเห็นเงาลางๆยืนอยู่หลังเครื่อง เงานั้น เฝ้าดูเขาเงียบๆ ไม่ขยับเขยื้อน ไม่เคยหายไป คืนหนึ่ง หลังจากตรวจงานเสร็จ เขานั่งลงที่เก้าอี้ข้างเครื่อง เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือแม้อากาศจะเย็นจัด เขาสูดลมหายใจลึก และพูดเบาๆราวกับคุยกับตัวเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้มันหยุดสัญญา แสงไฟกระพริบวูบหนึ่ง เสียงกระซิบแผ่วว่ามาจากข้างหู ดีแล้ว เขาสะดุ้ง หันไปข้างหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่พื้นข้างเก้าอี้ มีรอยคราบน้ำมันเป็นรูปเท้าผู้หญิง ชัดเจนเหมือนเพิ่งเหยียบย่ำเมื่อครู่ หัวหน้าวิศวกรหลับตาแน่น ใจเต้นแรงแทบระเบิด เขารู้แล้วว่า โรงงานแห่งนี้ จะไม่มีวันเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป วันถัดมา ข่าวลือเรื่องหญิงเก็บของเก่าแพร่สะพัดไปทั่วเมือง จากเสียงกระซิบของคนงาน กลายเป็นเรื่องเล่าขานในตลาดในโรงอาหาร พนักงานใหม่บางคนไม่เชื่อ หัวเราะเยาะเมื่อได้ยิน จนกระทั่งค่ำวันหนึ่ง ระหว่างกะดึก เด็กฝึกงานคนหนึ่ง แอบปีนขึ้นไปตรวจเครื่องเพราะอยากพิสูจน์ เขาพยายามดึงปลั๊กเครื่องจักรออก แต่ปลั๊กแน่นเกินไป ก่อนที่เขาจะดึงซ้ำอีกครั้ง เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เป่ารดต้นคอของเขา เด็กฝึกงานชะงัก เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู บอกแล้วว่าอย่าปิด เขาหันขวับไป แต่ไม่เห็นใคร เครื่องจักรก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม เด็กหนุ่มวิ่งหน้าตาตื่นออกจากโรงงาน ร้องลั่นเหมือนคนเสียสติ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เครื่องโดยไม่ได้รับอนุญาต หัวหน้าวิศวกรสั่งตั้งป้ายห้ามแตะต้อง มีคำว่าห้ามปิดเด็ดขาดตัวโตๆติดไว้รอบเครื่อง พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด แต่ทุกเช้าเมื่อเขากลับมาตรวจ กล้องจะหยุดบันทึกช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3ถึงตี 4 ทุกวัน เวลาเดิม หัวหน้าวิศวกรนั่งไล่ดูฟุตเทจ เขาเห็นภาพชัด ทุกคืนช่วงเวลานั้น จะมีเงาเลือนรางของหญิงคนหนึ่ง เดินวนรอบเครื่อง แตะต้องโครงเครื่องอย่างแผ่วเบา บางครั้ง เธอจะยืนจ้องกล้องนิ่งๆราวกับรู้ว่ามีคนมองอยู่ หัวหน้าวิศวกรเคยลองสั่งซ่อมกล้อง แต่ช่างบอกว่ากล้องไม่มีปัญหา เขาจึงเริ่มไม่กล้าตั้งคำถามอีก ทุกวัน เขาเฝ้าดูเครื่องจักร และเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนสิ่งมีชีวิต บางครั้ง เขารู้สึกเหมือนเครื่องจักรกำลังหายใจ เสียงครางต่ำๆดังลอดออกมาจากท่อระบายอากาศ คนงานเก่าบอกว่า ถ้าเผลอมองเครื่องนานเกินไป จะเห็นเงาของหญิงคนนั้นซ้อนทับอยู่ข้างใน มีพนักงานคนหนึ่ง ลองเดินเข้าไปแตะเครื่องในคืนที่โรงงานไฟดับ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาลาออกทันที ไม่พูดอะไรกับใครอีกเลย หัวหน้าวิศวกรเริ่มจดบันทึก ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกเสียงกระซิบทุกสิ่งที่เขาเห็น เขาเริ่มนอนที่โรงงาน เพราะไม่กล้าปล่อยให้เครื่องทำงานโดยไม่มีคนเฝ้า เขากลัวว่าถ้าเขาหายไปสักคืน บางสิ่งอาจเกิดขึ้นกับทั้งโรงงาน และคืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังจดบันทึก เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู เสียงกระซิบแหบพร่า ถ้านายหยุดฉันจะหยุดด้วย เขาเงยหน้าขึ้น ภายในความมืดของโกดัง หญิงคนนั้นยืนอยู่ใต้แสงไฟริบหรี่ จ้องตรงมาที่เขา เธอไม่ได้ยิ้ม เธอไม่ได้ขยับ เธอแค่ จ้องเขาเงียบๆ และหัวหน้าวิศวกรก็รู้ในวินาทีนั้นเองว่า ต่อให้เขาอยากหนี ต่อให้เขาอยากเลิก เขาก็จะไม่มีวันทำได้อีกต่อไป หัวหน้าวิศวกรนั่งนิ่ง จ้องมองเงาร่างของเธอที่ยืนอยู่ใต้แสงไฟสลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงคนนั้นไม่พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบถี่ขึ้น อากาศรอบตัวเย็นเยือก เสียงเครื่องจักรเริ่มสั่นไหวหนักกว่าทุกครั้ง ราวกับมันตอบสนองต่อการปรากฏตัวของเธอ หัวหน้าวิศวกรพยายามบังคับตัวเองให้ลุก แต่จู่ๆมือเย็นเฉียบข้างหนึ่ง วางแผ่วเบาลงบนไหล่ของเขา เขาหันขวับไปมอง ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกนั้น ยังคงกดทับไหล่ของเขาอยู่ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณที่ไม่ทำให้ฉันผิดหวัง เธอพูดจบ ร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนละลายกลืนไปกับเงามืดของโรงงาน หัวหน้าวิศวกรทรุดตัวลง หอบหายใจหนัก มือนั้นยังรู้สึกเย็นเฉียบอยู่บนไหล่ แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว คืนนั้น เขาไม่กลับบ้าน นั่งเฝ้าเครื่องทั้งคืนจนฟ้าสาง เช้าวันต่อมา เขาสั่งให้พนักงานคนหนึ่งจุดธูปกลางโรงงาน และขอให้เธอหากยังอยู่ อย่าทำร้ายใคร พนักงานทุกคนทำตามโดยไม่มีใครปริปาก กลัวเกินกว่าจะตั้งคำถาม แต่แม้จะทำทุกอย่างตามความเชื่อ เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงแค่นั้น2 สัปดาห์หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น คนงานคนหนึ่งทำความสะอาดใกล้เครื่องจักร เขาเผลอไปสะกิดสายไฟเข้า ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วโรงงาน ทั้งคนงานทั้งหัวหน้าวิศวกรพากันวิ่งไปดู เด็กหนุ่มคนนั้นนอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง บนลำคอของเขา มีรอยนิ้วมือชัดเจน5 นิ้ว เหมือนมีใครบางคน บีบคอเขาไว้ในขณะที่ไม่มีใครมองเห็น ตั้งแต่วันนั้น โรงงานจะมีคำสั่งใหม่ ทุกคนห้ามเข้าใกล้เครื่องจักร และห้ามยุ่งกับมันไม่ว่าด้วยเหตุผลใด แม้แต่หัวหน้าวิศวกรเอง ก็ยังไม่กล้าแตะต้องอีก ทุกคืน เขายังคงนั่งมองมันทำงาน โดยมีเงาลางๆของหญิงคนนั้น ยืนอยู่ไม่ห่าง เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือน ว่าที่นี่ ไม่ใช่แค่โรงงานอีกต่อไป คืนหนึ่ง ขณะที่หัวหน้าวิศวกรนั่งเฝ้าเครื่องตามปกติ เขารู้สึกได้ว่าบรรยากาศในโรงงานเย็นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เครื่องจักรยังคงทำงานแต่เสียงของมันกลับดังผิดปกติ เสียงหมุนของเฟือง แทรกด้วยเสียงเหมือนคนพึมพำ เขาขยับเข้าไปใกล้ ตั้งใจฟัง เสียงกระซิบเล็ดลอดออกมาจากข้างในเครื่อง เป็นคำพูดเดิมซ้ำๆอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุด หัวใจของเขากระตุกกูบ เขาก้มลงแนบหูเข้ากับตัวเครื่อง เสียงนั้นดังขึ้นจนแทบพังหู และทันใดนั้นเอง เครื่องจักรเกิดกระตุกแรง จนเขาสะดุ้งถอยหลัง หัวหน้าวิศวกรมองไปที่หน้าปัดไฟฟ้า ตัวเลขแรงดันเพิ่มขึ้นผิดปกติ เส้นเขตสีแดงกระพริบเตือน เขารีบลุกขึ้น กำลังจะกดสัญญาณแจ้งเตือนทีมซ่อม แต่สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า ทำให้เขาชะงักมือกลางอากาศ หญิงคนนั้น ยืนอยู่หน้าปัดควบคุม หันหลังให้เขา นิ้วเรียวยาวของเธอกำลังกดปุ่มทีละปุ่ม แต่ ไม่มีใครสามารถเข้ามาในห้องควบคุมนี้ได้นอกจากเขา หัวหน้าวิศวกรยืนนิ่ง เหงื่อเย็นไหลอาบข้างแก้ม เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมาช้าๆ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาดำสนิทไร้แวว เธอยิ้ม มุมปากขยับเล็กน้อย ก่อนจะพูดด้วยเสียงเบา ถ้านายหยุด นายจะเป็นเหมือนฉัน เขาแทบล้มทั้งยืน รู้สึกได้ถึงแรงกดทับมหาศาลรอบตัว ราวกับเงามืดทั้งโรงงานถาโถมเข้ามา เครื่องจักรเริ่มสั่นไหวแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่น แรงดันพุ่งทะยานจนหน้าปัดเกือบระเบิด เขาตะโกนออกมาเต็มเสียง ฉันจะไม่หยุด จะไม่หยุด หญิงคนนั้นมองเขานิ่งๆ ยิ้มจางๆก่อนจะเลือนหายไปตรงหน้าปัด เครื่องจักรกลับมาเงียบ เสียงทำงานเข้าสู่ภาวะปกติ หัวหน้าวิศวกรทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจหนัก แต่เขารู้ ทุกครั้งที่เขาคิดจะปล่อยมือจากมัน เธอจะกลับมา และครั้งต่อไป เธออาจจะไม่จากไปเฉยๆอีกแล้ว หลายวันถัดมา โรงงานแห่งนี้เริ่มกลับมาดำเนินงานตามปกติ คนงานต่างพยายามทำเป็นไม่สนใจเครื่องจักรต้องคำสาป แต่ลึกๆ แล้ว ไม่มีใครกล้าเดินเฉียดใกล้มันอีกเลย หัวหน้าวิศวกรเฝ้าสังเกตเครื่องจักรทุกคืน เหมือนต้องคำสาปให้ผูกพันกับมัน เขากลายเป็นเงาของเครื่อง และเครื่องก็กลายเป็นเงาของเขา เขาไม่รู้ว่ามันเริ่มเมื่อไหร่ แต่ทุกค่ำคืนที่เขานั่งเฝ้า เขาจะรู้สึกเหมือนหญิงคนนั้น ยังคงยืนอยู่ข้างๆ เฝ้าดูเขา จ้องเขา เฝ้ารอ คืนแล้วคืนเล่า เขาเริ่มจำเสียงกระซิบของเธอได้ทุกคำ เริ่มรู้ว่าหากเขาหลับตา เขาจะเห็นเธอยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า เสียงเครื่องจักร กลายเป็นเสียงเต้นของหัวใจเขาเอง และเขาก็รู้ ว่าเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเธอ แต่แล้วคืนหนึ่ง คืนที่โรงงานทั้งโรงดับไฟ ระบบจ่ายไฟล้มเหลวเพราะพายุฤดูร้อน เครื่องจักรหยุดทำงานเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ทุกอย่างเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง หัวหน้าวิศวกรยืนมองเครื่องนิ่ง ใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏออกมาจากความมืด หญิงคนนั้น ยืนอยู่ข้างเครื่อง ครั้งนี้ เธอไม่ได้มองเขาด้วยแววตาเย็นชา แต่เป็นแววตาว่างเปล่า ราวกับทั้งชีวิตของเธอ มีเพียงหน้าที่เดียวคือการเฝ้าเครื่องนี้ เธอก้าวเข้ามาใกล้ หัวหน้าวิศวกรถอยหลัง แต่ทุกก้าวที่เขาถอย เธอกลับขยับเข้ามาใกล้ขึ้น จนกระทั่งเธอยืนอยู่ต่อหน้าเขา ระยะห่างเพียงปลายจมูก กลิ่นสนิมโลหะและกลิ่นน้ำมันเก่าคละคลุ้ง เธอเอื้อมมือมาจับข้อมือเขา นิ้วมือผอมแห้งเย็นเฉียบ เธอกระซิบ ถึงเวลาแล้ว หัวหน้าวิศวกรตาเบิกโพลง คำพูดนั้นแทรกเข้ามาในหัวใจเขา แทรกซึมเหมือนควันพิษ จนเขาไม่สามารถต่อต้านได้อีก เธอดึงเขาไปทางเครื่องจักร เขารู้สึกเหมือนร่างกายหมดแรง ขาเคลื่อนที่ไปเองโดยไม่อาจขัดขืน เสียงเครื่องจักรเริ่มกลับมาทำงาน แม้ไม่มีไฟฟ้า เสียงเฟืองหมุนเสียงมอเตอร์คำราม หญิงคนนั้นนำเขาไปยืนหน้า control เธอก้มลงกระซิบข้างหู ต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของนาย แล้วเธอก็เลือนหายไปในอากาศ ราวกับเงาที่ไม่เคยมีอยู่จริง หัวหน้าวิศวกรยืนอยู่ตรงนั้น มองเครื่องจักรที่หมุนทำงานเองโดยไร้พลังงาน และในวินาทีนั้นเอง เขาเข้าใจทุกอย่าง เขาคือคนต่อไป คนที่จะต้องเฝ้าเครื่องนี้ จนกว่าจะมีใครอีกคน เข้ามาแทนที่เขา ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา หัวหน้าวิศวกรไม่เคยกลับบ้าน เขาไม่เคยหลับตา ไม่เคยห่างจากเครื่องจักรแม้แต่นาทีเดียว และในทุกค่ำคืน คนงานจะเห็นเงาของเขา ยืนเฝ้าอยู่ข้างเครื่อง จ้องมัน ด้วยสายตาว่างเปล่า ราวกับเป็นเพียงเงาของใครบางคน ที่กำลังรอ คนต่อไป ที่จะมารับช่วงต่อจากเขา